เอ้ยเดี๋ยว อ๋อโอเค ไม่แน่ใจว่ามาถูกไหมบางครั้งผมก็ลืมไงคือบางครั้งผมงงทางจนต้องบินตกหน้าผาไปอ่ะ เฮ้ยไอเรียบร้อยฟัน2ทีตาย ไหน
こいつはどうだ？
ตกน้ำไปกูตายปะวะ โอ้โหมีกองด้วย เก็บมา
おとなしくしや。
แข็ง วับฟันนี่ พุ่งไปนี่ การโจมตีที่ค่อนข้างใช้สมาธิ ปีนขึ้นไป เฮ้ยตกลบนี่ เดี๋ยวขอชาร์จ stamina ก่อน ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เฮ้ยฟันฟันฟันนี่ เอ้ยแทงแทง เราต้องจัดการศัตรูก่อนนะครับ นี่แกไม่รอดแกไม่รอดอ้าวทำไมไม่เกาะตรงนี้วะ เกาะไม่ได้เหรออ๋อต้องเกาะต้นไม้นี่นะครับ โอเค อ้ว โอเคมึงตกมาด้วยกันแต่กูไม่ตายเพราะกูอึดนะครับ นี่เปิดกล่องเปิดกล่องทุกอย่างนะ เฮ้ยเอ้ยลบ
これ。
แข็ง แทงแทงแทงฟาด เฮ้ย วับไป
こいつはどうだ？
แทงเรียบร้อย กระสุนกงจักรเอาไม่ถึง วับไปฟันเอ็กคาลิเบิลเรียบร้อย แข็ง ลงมาดิโอเคลงมาก็จะได้ตายสักที โอ้ลม มีลมให้บินขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม โอเค ผมลืมแป๊บนึง ผมไม่ได้มาตรงนี้นานคือคิดถึงว่ะคิดถึงสมัยก่อนจัง อ๋อมีเราให้ปีนตรงข้างเนี่ยครับเหมือนนึกถึงเกม God of War ใคร เคยคิดเหมือนผมปะ รู้จักปะเกม God of War ไอ้บ้าของตัว X นี่ โอเคเนี่ย God of War ที่มันไม่ให้ปีนข้างๆเงี้ยอะไรเงี้ยใช่ไหม ผมนึกถึงเกม God of War จริงๆนะแล้วทำไมไม่ปีนไปอ่ะ อ๋อขอโทษ โอเค จบ นี่อะไรอ่ะ มันจะเลื่อนไปปะ อ๋อโอเคเลื่อนไป หรือว่ายังไง โอเคเลื่อนไปนะเราต้องใจเย็นๆ
これ。
โอเคแล้วก็มาตรงนี้นะหรือเปล่า น่าใช่แหละนะแล้วก็รอมัน โอเค คือมีเก่งมากอ่ะบอกเลยกลัวตกชิบหายเลย เป็น dungeon ที่แปลกจริงๆแล้วมันก็จะรวบรวมเป็นเส้นทางตรงปะแล้วให้เราเลือกวิ่งอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ หรือว่าให้เรากระโดดข้ามวะไม่เอานะ โอ้เฮีย อ๋อโอเค โอเค อุ้ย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  โอเค แต่ให้เราบินจริงๆอ่ะเราบินไม่ได้นะบอกเลยว่าตกตายแน่ๆโอเคเราต้องไปแบบ ใช้สมองเปิดสวยผ่านเยี่ย เฮ้ยวับฟันเอาไม่ถึง ปุ๊บเปิดอันติ
風邪ひくなよ。
นี่สายฟ้ามันแพ้น้ำแข็งนะครับ โอ้มันช็อตว่ะมันมีน้ำนะครับผสมธาตุ เอา ไอตัวธาตุตัวนี้เอง
おとなしくしやがれ。
แทง เอายังไงต่ออ้าว อ้าวตัวอะไรอ่ะ
これ。
อ้าวเย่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  เย่เย่เย่ ไม่ใช่น้ำแข็งนะผม โอเคมันมีเกาะมันมีเกาะ สู้อย่างชาญฉลาด วาฟัน
許さない。
เอ็กคาลิเบิลสวย โอเคมันโดนน้ำแข็งมันโดนน้ำแข็งเราต้องทำลายเกาะมันก่อน
おとなしくしやがれ。
โอเคเอาล่วง ล่วงก็เปิดอันติมึงล่วงแล้วล่วงแล้ว
すまんすまん。こいつはどう？
ตายเรียบร้อย เอากล่องมาก่อน ใน ได้ Primogem ด้วยนะครับต้องเก็บนะครับของสำคัญมาก Primogem นิดๆหน่อยๆก็ทำให้คุณรวยได้ โอเคไปข้างหลัง โอ้กองทอง คิดถึงเหลือเกิน ไม่ได้มาตรงนี้มากี่สิบปีแล้วนะนี่หยอกหยอกนี่เพิ่งปีเดียวไอ้บ้าเกมเกนชินเพิ่งครบรอบ1 ปีนะครับ รวบรวมเรียบร้อยแล้วมันง่ายเลยนะเนี่ย
油断するな。
อย่าใส่ใจเลย
風魔流の状況は未だ。
อุ้ยปวดว่ะเป็นร้อนในอ่ะพูดมาก
それにファデュイの方にも。
พูดมากไม่ได้นะ โอเค
ディルック、
โอเค ดิลุก
最近ファデュイがあなたのことを
นี่เราฟาโทยผู้คน
好まざる人物と宣言。
เราได้ Primogem เท่าไหร่แล้ววะยังไม่ได้นับเลย โอเคอย่าเพิ่งดูนะครับไอของนี้มันต้องเข้าตอนท้ายเว้ยปะโท
光栄なことだ。そもそも彼らは誰かを好ましい人物だと宣言したことなどない。
โอเค มา
ファデュイ、
โอเคเราต้องเก็บของไว้ด้วยครับในระหว่างการเดินทางเราก็เก็บของนั่นของนี้ไประหว่างทางนะครับ
あのスネージヌエの使節団とディルックの旦那にはどんな接点があるんだ？
มีอะไรให้เก็บก็เก็บไปเพราะว่าของพวกนี้สำคัญมาก
ファデュイは騎士団にとって厄介なだけでなく、
อะไรอ่ะอ๋อต้องผีมาเข้าเก็บ
モンドの脅威でもある。モンドを脅かす全てのものに対して
โอเคยังก่อนค่อยหาผีตอนนี้ไปหาคนก่อน
ディルクは。
いいんだジン。君ら騎士たちは
ผีอยู่ไหนมั่งก็ไม่รู้
外交役を名乗るクズに対して
มีของให้เก็บเยอะแยะเลย
直接手が下せなくなるほどの制約を受けている。
เอ้ยหนีไปไหน หนีกูไปไหน
僕は個人的な美学をモットーに
มานี่ เจ้าจงเป็นเนื้อให้ข้าแดกซะ
彼らの横暴さを嫌っているだけだ。
นี่
仮に氷スライムを丸飲みするかファデュイに入るか、
โอเค ใส่แอปเปิลมาแล้วก็ไปไหนต่ออ่ะ
どちらか一つを選ばないといけないなら、
อ๋อตรงนี้ อุ้ยอะไรกูตกอ้าวเลือดกูลดเลยโอ้โหแม่
空から降ってきた隕石が大地を割り、
เลือดลดฟรีเลย
その隙間に。
ต้องกินอาหารก่อน กินอาหารไป โอเค
ディルックの旦那の想像力って
ดีลุกนี่เข้มงวดจังเลยนะ
なんだか変わってるな。
อ๋อนี่ไงโอ้ลังใหญ่เลยมี SB ด้วย มาทำอะไรกันวะ อ้าวสวัสดีครับเฮ้ยไม่น้ำแข็งกูลืมไปปุ๊บ
おとなしくしやがれ。
ฟัน ฟาด ขามุสลิ
裁きを受けよ。
ปานเพิง ไอตัว support ฟาดฟาด ปุ๊บ ตายยังวะ อ๋อต้องฆ่าไอควายก่อนนะครับ ปุ๊บไอหมาดิ เอาร้อนร้อนกระสุนกงจักรหลัง
許さない。
ฟันแทงแทงเรียบร้อย โอ้กระจอก easy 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 so easy very easy โอเคเก็บของมา
悪くないんじゃない？
อันนี้ใช้ไฟนะแต่ ลองดูดิ อ๋อโอเคอ๋อ คือการทำลายนะครับอ๋อเราผมพอจะเข้าใจละ อ๋อเหมือน สำรวจแล้วก็เปิดจุดทั้ง3จุดให้มันละลายอะไรอย่างนี้ มันมาขุดอะไร ไอ้เฮียนี่นั่งในบ้านไม่รู้เรื่อง ว้าไป
いや、眠るのよ。
เอามี เยอะก็เปิด Excalibur เข้าไป แทง
こいつはどうだ？
ฟันแทงวาร์ปข้างหลังนี่ชอบตัวละครนี้มันวาร์ปไปฟันข้างหลังอย่างชอบเลย เรียบร้อยโอเคได้ของ ค่อยๆฟาร์มไป
うん、
เพราะว่ามันต้องไปเปิด
興味深い。
ไอ้ barrier ทั้ง3นะครับให้สามารถเข้าไปได้เพราะว่า โอเคมีกอง
お前って本当にせっかちだな。
เปิดหีบสมบัติ อ้าวนี่ได้มาแล้วโอ้ต้องใช้กี่หยดเนี่ยหลายหยดเหมือนกันเนี่ย โอเค
これ。
คัดจมูก โอเคสำเร็จแล้วเหรอแค่นี้เหรอทำไงต่อ มันต้องมีอะไรสิ ตัวที่อะไรมาวะ มันเห็นเราแล้ว หมา เอาไปเลยปานเพลิง
判決を下す。
ระยะไกล โอเค ตามมาเขาทุบซ้ำนะครับมันไส้ โอ้โหมีผลไม้เยอะแยะเลยอันนี้เก็บให้หมดนะครับ เก็บมามันเอามาทำวัตถุดิบทำอาหารได้แล้ว
お前って本当にせっかちだな。
ซึ่งในอนาคตเราได้ใช้เป็นกิโลแน่ๆเป็นตันเลยก็ว่าได้นะครับ
おとなしくしやがれ。
เฮ้ยปะโท ถ้ามีตัวน้ำนี้อย่างเช่นบาบาร่า
こいつはどうだ？
จะไวกว่า
許さない。
เก็บมานี่ อะไรอะใครเอาข้าวมาซุกไว้ในไม้ โอเค น้ำตาบริสุทธิ์นำทาง โอเค มาตรงนี้ต่อนะครับร้านเหล้าดีลุหลังจากรวบรวมน้ำตาได้สำเร็จพวกเราก็กลับมารวมตัวอีกครั้งอ๋อ เพราะว่าทำไม quest มันขาดหายไปนะครับอาจจะมีบาง quest ที่ผมแบบลืมบ้างอะไรบ้างนะครับผม ก็ช่วยให้อภัยกันด้วยนะเก็บมา อย่าหนีฉันไปมานี่ก่อน ฉันจะเก็บพวกแกให้ได้เยอะๆเพราะว่าพวกแกมีประโยชน์กับฉันในอนาคต เก็บมา อ้าวบินหนีไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรนะตัวเดียวเอง เก็บไปได้แล้ว3ตัว โอเค กลับไปลงที่บ้านของดีลุก บ้านเกิดของดีลุกนะครับผม ต้นตระกูลของดีลุกเลยก็ว่าได้ นี่คือในเรื่องคร่าวๆนะครับผม spoil ไม่เป็นไรมั้ง spoil นี่ spoil หน่อยครับ เพราะว่าเกมนี้ก็ออกมานานละ น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ไปโหลดมาเล่นนะครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ คอมเมนต์ด้วย ไม่ใช่คอมเมนต์ด่านะเว้ย โอเค โอ้ นี่ไง 3หน่อ จีน ว้าว
トワリン保護協会
ทีมปกป้องแดริลรวมตัว
最
さあ、集めた結晶を出して。
เอาคริสตัลที่รวบรวมออกมาเถอะ
あ、
โอ้คริสตัลพวกนี้ดูสกปรกจังเลย
結晶の色がトワリン。
เธอต้องทรมานขนาดไหนกันนะ
一体どんな、とにかくまずはこれらの結晶を浄化しよう。
ยังไงก็ชำระล้างคริสตัลพวกนี้ก่อนเถอะ เชื่อหน่อยนะ มาใช้พลังจิตนะครับ โอ้เรียบร้อยเร็วมากถ้าไม่เห็นด้วยตาตัวเองคงจะไม่เชื่อ
この目で見ていなければとても信じがたいが。
ยังไงจีน
面白い。
น่าสนใจจริงๆ เหมือนกับการทดลองกากไวน์ทำให้รู้สึกสดชื่น
まるで酒のろ過のように澄み渡っ。
これだけ涙があれば十分だ。
น้ำตาขนาดนี้คงพอละ งั้นก็ต่อไป
この前みたいに
เมื่อครั้งแล้วหยดไป
涙を天空のライアーに落とそう。
ที่พินกันเถอะ หยด นี่ เป็นไงบ้าง อ๋อ ก็สว่างขึ้นมานิดหน่อย สำเร็จแล้ว
前とは全く違う感じがする。
ไม่เหมือนกับที่คิดไว้ตอนแรกเลย
風幻想、
พลังงานของลงเติมเต็มแล้ว
活発になってきたね。
อย่างนี้ต้องใช้มันได้แล้วล่ะ
ありがとう。
ขอบคุณนะเอส
それでどこでフーマリンを呼べばいい？
ถ้างั้นพวกเราเรียกสตอร์มเฮอร์เลอร์มาจากตรงไหนดี
モンド城内はダメだ。
ในเมืองสัตว์นี้ไม่ได้แน่นอนถ้าผิดพลาดแล้วก็เสียหายยับเยินแน่ๆ
失敗したら取り返しのつかない事態にな。このワイナリーも。
ถ้าที่เวนนี่ก็ดูท่าจะ
ああ、ワイナリーがなくなっても
ถึงเวลานี่จะถูกทำลายก็ไม่เสียหายมาก
大した損害にはならないが、やめた。
แต่อย่าเลยดีกว่า
海風、もしくは
ลมทะเลหรือลมจากที่ราบสูง
高いところを吹く風は、
ล้วนทำให้มีบทเพลงของนักกวีไปได้ไกลยิ่งมากขึ้น
詩人の歌声を遠くまで。逆に空気が乾燥していたり
ถ้าเกิดอากาศแห้งจนรู้สึกหดหู่
重かったり
นอกจากเล่นเพลงแล้วได้ไม่ดีแล้ว
憂鬱な雰囲気はダメだ。
มังกรนั้นน่าจะกดเอาด้วยละมั้ง
詩人。
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
海風。もしくは高いところを吹く。
ลมทะเลหรือลมบนที่ราบสูงสินะ ดังนั้นสถานที่ที่ดีที่สุดก็คือ
演奏に向いてるところは。
หน้าผา
星落としの湖から東、砂。
โอเคหน้าผา
あ、
โอเค เราเลือกหน้าผานะครับ
こないだお前。
ไม่น่าเลือกหน้าผานะเอาตรงเพราะว่ามันสูงมันไกลปีนเยอะนะครับ
山の伸びる方向に沿って登ると、詩人。
ふむふむ。
ขอฉันคิดก่อนนะ
星拾いの崖、確かにいいところだね。
เป็นที่ที่ไปเร็วเลย ให้ฉันร้องเพลงเหมาะให้ฉันร้องเพลงมาก
僕の歌声にふさわしい。
では
ดีมากงั้นก็เตรียมตัวให้ดีไปเจอกันที่นั่นละกัน
準備して星拾いの崖に集合しよう。みんな遅刻しないように。
ขอให้ดูตัวจริงจัง อย่าช้าล่ะ
了解だぜ、
นี่
団長。
หัวหน้ากองจีน
あ、すまない。
ฉันลืมตัวไปหน่อย
つい。
หัวหน้ากองจีน เวล19แล้ว โอ้โห ขึ้นเวลรัวๆ นี่พินที่แบบสะอาดบริสุทธิ์นะครับ มีพลังของลมแบบเต็มเปี่ยม นี่ไง กูว่าแล้วไอ้เหี้ย กูต้องวิ่งขึ้นสูงเลยมึง กูคิดผิดปะวะ มันมีตรงหนึ่งที่มันไม่แน่ใจว่ามันเรียกใต้ร่มเลยปะ ใต้ร่มไม้ต้นใหญ่นั่นน่ะ โอเค ไป วิ่งไป เอ้ยมันบินหนีไปได้เดี๋ยว เก็บเพราะเอาตรงนะ quest บาง quest บางอย่างเราก็รีบจบแล้วมันเราก็รีบไปโดยที่แบบวิ่งผ่านของไปนะเราไม่สนใจเก็บ ก็อย่างว่าสำคัญนะเก็บไว้นะเจออะไรก็เก็บมาก่อนถึงในเรื่องนี้จะช้าไปหน่อยแต่มันมีผล กับไอดีคุณในอนาคตแน่นอนนะครับ จงเชื่อในพลังของบาบาทอส อ้าว มาทำไมไอ้บ้านนาดวนน้อง ไม่ต้องกลับคืนมา โอเคได้กล่อง ได้เม็ดแห่งลมด้วย เก็บมาทำไมหรอครับเอามาทำอาหารแดกครับไม่มีอะไรทำเหงาจบไหม
この世界も俺に応えているのか。
ฟุบโซ ระเบิด ทำอะไรนี่ทำอะไรเรื่องของกู นะทำอะไรก็ได้ไม่ได้ขอตังค์ใครนะครับ โอเคเพราะไอดีนี้ผมจะไม่เติม <laughs> เลยไม่ได้ขอตังค์ใครนะ นี่ เอาแร่มา เก็บมาก่อนนะแรกๆมีน้อยแต่ถือว่าดี ทุบ ฟัน ฟาดโอเคหายแซบ เฮ็ด อันนี้สำคัญนะเอาไว้ทำอาหาร5ดาว อาหาร5ดาวนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าได้ตอนไหนผมก็ลืมแล้วเหมือนกัน นี่ไงดอกที่ผมมาเก็บ ตอนแรกๆนะ ขึ้นไปเก็บให้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บก่อนไม่รู้เก็บมาทำไมวะกูก็ไม่รู้เก็บมาก่อน เดินเจอก็เก็บไม่เจอก็ไม่เก็บไม่เจอก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้แสวงหาแต่ถ้าเจอก็เก็บนะครับ เราไม่ได้แบบต้องไปไล่ตามเก็บทั่วแมปมันก็ไม่ขนาดนั้นเนาะ โอ้สูงที่ราบสูงนะครับ น่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของมอนสเต็กแล้วมั้งดูดิโอ้มองเห็นทั่วเลยนะครับผม ดูดิท่านผู้ชม มอนสเต็กโอ้ มันกว้างมากครับผมบอกเลยว่าเกนชินมีอะไรให้เราเรียนรู้อีกมากมายนะครับ ตอนนี้เปิดมาแค่ 3เมือง
よし、揃ったな。
เท่านี้ก็มากันครบแล้ว
ここ、
วันนี้วิวสวยจังเลย
景色が
運命の再会
การพบปะอีกครั้งของโชคชะตา
というテーマにふさわしいでしょ。
ชื่อเพลงนี้เข้าท่าใช่ไหมล่ะ
じゃあそろそろ準備を始めるよ。
งั้นเตรียมเริ่มกันเลยเถอะ
ああ、どんな結果が待ち受けていようと、
ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงอย่างน้อยก็ได้เปลี่ยนแปลงบ้างล่ะ
少なくともここ最近、
ช่วงหลังวันนี้มันแตกผ่านอะไรมามากมาย
モンドは様々な問
だが、
ท้ายที่สุด
まさか問題を解決してくれるのが
สิ่งที่ใช้แก้ปัญหากลับเป็นแค่นักเดินทางกับเพลงของนักกวี
旅人と詩人になるとはな。ああ、
กองอัศวินต้องรู้จักออกแรงบ้างนะ
騎士団も少しは役に立ったか。
นี่มีการตำหนิกองอัศวินครับก็ว่าดิลุกถึงไม่ชอบกองอัศวินมันต้องมีเหตุผลเบื้องลึกแน่ๆนะ
はいはい、
โอเคทุกคนหลบออกไปหน่อย
みんな少し離れて。この世で最も
นักกวีเฟจรสุดยอดเลี่ยมของโลกกำลังจะเริ่มบรรเลงพิณสวรรค์ว่ะ
優れた吟遊詩人が琴をつまびくよ。
ก็เป็นพิณของ บาบาทอสเองอ่ะไม่ใช่พิณของใครอ่ะก็บาบาทอสก็คือตัวนี้ไง เวนตินี่แหละครับ ปลอมมาเป็นมนุษย์นะครับผมใช้ชื่อว่าเบนติ เพราะมันจบสงครามเทพไปแล้วไง มันเป็นยุคสมัยใหม่ละ อ้าวมาแล้ว แหว เฮ้อ เจอกันอีกแล้วเหรอ ท่านเองเหรอ แต่ตอนนี้คงย้อนอะไรกลับไม่ได้แล้วล่ะ มังกรพูดได้ปะ
そうかい。
จริงเหรอ
僕の見間違いだったのかな。
อย่าบอกนะฉันมองเธอผิดไปสายตาของเธอเหมือนกำลังคิดย้อนหาถึงเพลงนี้อยู่นะ
君の目はこの曲を懐かしんでいるように見えるよ。
เฮ้ย
本当に話が。
พวกเขากำลังคุยกัน อ้าว ไม่นะเรารอข้างถนน เฮ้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 ยายมันหลอกนะเฮ้เฮ้ยายยายจ้า ยัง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 แล้วเฮ้เฮ้ ยังอยู่ยังยังหลอกดีแก เฮ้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 
バルバトス。
บาบาโทส แกฉันชีก็ฉันชีเนี่ยใจเป็นเจ้ามาแจกแล้ว จับตัวไม่ทันแล้ว อ้าวโดนไอ้แมลงสาบควบคุมนะคนพวกนี้ มากับท่านงั้นเหรอ เพื่อมาลากท่านอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะไอ้ตัวนี้ควบคุมว่ะนี่ไง ถึงเวลาที่เจ้ามังกรนี้จะรับใช้นายอย่างแท้จริงแล้วแง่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  แง่ พวกแกก็ใจยังไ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 งเดี๋ยวย่างไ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 ง ตัวเฮียอะไรวะ
トワリン。
เดวิน อ้าวพินพังซ่อมมาตั้งนานทำมาตั้งนานพังซะแล้ว
バルウェンティ殿、
บาบาทอเวนติ
自分の身を守って。
ลองด้วย
<laughs>
เธอรู้ตัวตนของฉันแล้วเหรอจีน
僕の正体はとっくにでも
แต่ว่าขอบคุณนะที่ยังเรียกชื่อนั้นอยู่นะ
その名前で僕を呼んでくれ。
天空のライアーはどうなった？
พินล่ะเป็นยังไงบ้าง
まだ弾けそうか？
ยังเล่นอยู่ได้ไหมหรือว่าต้องซ่อมอีกแล้ว
それか竜の。
うん。こんな風に壊されたら
เสียขนาดนี้สงสัยจะทำอะไรไม่ได้ละ
もう無理かもしれないね。
ปล่อยพวกนั้นไปไม่ได้เด็ดขาดถูกต้องหากเราไม่สามารถสู้กับต่อต้านสิ่งชั่วร้ายได้เราก็ไม่สามารถช่วยเหลือ
その通り。腐食の根源を倒さないとトワリンが受ける苦しみは減らない。
เดวลินได้เช่นกัน
じゃあ偵察騎士を招集して追跡を。
งั้น ฉันขอเรียกรวมพลหน่วยอัศวินลาดตระเวนให้ตามไป
その必要はない。
ไม่จำเป็นหรอ เอ๋
少し前に地風守護の神殿遺跡で
ไม่นานมานี้ฉันไปที่วิหารโบราณมาของศิวายุ
そいつの同類をこの手で切ったことが。
แล้วก็จัดการไปได้ส่วนหนึ่ง
え、
เอ๊ะเมื่อไหร่กันวะ
それって。
あの怪物たちを追跡するなら
หากอยากจะตามเจ้าปีศาจพวกนั้นไปแล้วก็
僕の情報網と手口があれば事足りる。
เราใช้เครือข่ายเก่าของฉันได้
ディルックの旦那、騎士団が嫌いなのに
ดีลุกถึงแม้จะเกลียดกองอัศวินแต่ก็ยังปกป้องมอนสแต็กตามแนวทางของตัวเองสินะ
自分のやり方で
パイモンちゃんの口調が
น้ำเสียงของแพมองน้อยๆอยู่
急に愛にあふれ始めた。
ก็น่ารักขึ้นมาเลย
とにかく
สรุปแล้วรอข่าวจากฉันก็แล้วกันนะ
僕の情報を奴らに分からせてやる。
ฉันจะทำให้พวกมันรู้ว่า SV Order จะบ้าคลั่งขนาดไหน
アビス教団がどれモンドでは
แต่ในมอนสแต็ก
やってはならないことがあるとな。
ก็มีเรื่องที่พวกมันทำไม่ได้เหมือนกัน นี่ ถึงจะออกจากกองอัศวินนะครับแต่ก็ยังปกป้องมอนสแต็กนะครับ แง่ น้องสาวของเรานะครับ มังกรนะครับน้องสาวยังเฝ้ามองเราอยู่ครับ น้องสาวกลับไปอยู่ฝั่ง SB ซะได้ ว่าไปละ ท่านยายฉันเราจะย้ายที่จัดมาชอบกับชัยชนะครับ เมื่อบ้านเกิดของท่านกลับมาสู่โลกใบนี้ เราจะยินดีในความรุ่งโรจน์ น่าสงสัยนะครับ น้องสาวเราอยู่อีกฝั่ง โอเค จบ นะครับโอเคบทเพลงแห่งมังกรอิสรภาพยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับบอกเลยว่ามันยาวนานมากก็ก่อนจะจากกันไปก็ นี่ก็ต้องมาลุ้นนะครับผมจะจากกันไปง่ายๆยังไงเล่าใช่ไหมล่ะ มา ก็คืออย่างว่าเราลุ้นไปก่อนหน้านี้ครับเราได้โรซาเลียมาใช่ไหม6 1 6 6 2 6 7 8 9 10 10 โลนะครับเราจะลุ้นอีก10 โลไป20 โลครับ โอเค เอาเลยไป let's go จะออกมาเป็นอะไรนะครับ โอ้4 ดาวโอเคไม่เป็นไรครับมันเพิ่งเริ่มต้นไงโอ้20 กว่าโลเองนะ โอเค ได้2ตัวได้นายน้อยกับ Ningguang นะครับโอเคตัวสีดาวหน้าตู้หลุดมาละ1ตัวแล้วก็เหลือไพโมเจมอีก400กว่านะครับแล้วก็ไอ้นี่อีก5ลูกอย่างว่านะไอ้นี่จะไม่ซีเรียสก็จะเปิดไปเรื่อยหรือว่าจะรอครบ10ก่อนวะ จะว่าไงดีก็นี่ไงได้10เปิด10แล้วดีลูกเพิ่งได้ตัว5ดาวไปนะน่าจะเอายาก1 2 3 4 4โลอยู่นะคือนับจากตัว5ดาวที่ได้แล้ว4โลอยู่เลย ถ้าเติมอีก5โลก็เป็น9โลไม่เป็นไรเดี๋ยวรอได้10แล้วก็มาลุ้นแล้วกันนะครับ ผมว่าน่าจะพอได้อยู่ โอเค
騎士団の奴らに相手をさせるべきだ。
มาดูส่วนตัวละครนี้ก็จะปั้นไว้นะครับผม แต่ก็จะ เน้นมันสไตล์ก่อน โอเค อัพตัวหลักไปเลย34แล้ว พอปะวะ น่าจะพอแหละ โอเคพอนะครับ ตัวหลัก40อัพไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค40อันนี้ลูกก็40โรซาเลีย ต้องเลือกแล้วล่ะเคยะกับโรซาเลีย เราเลือกเคยะนะครับ โอเค19 35อีก5เวล280กว่าใบนี่จะพอวะ คือมันเพิ่มน้อยนะ น่าจะพอแหละ มั้งพอนะครับโอ้โหใช้ไปเยอะเหมือนกัน40แล้วใน แล้วก็โรซาเลียก็ตามมานะครับ มีอาวุธอื่นไหมไม่มีเลยเหรอ ปะโถ นายน้อยก็จะใช้ดาบอะไรวะฟื้นฟูพลังงาน การใช้ไม้ตายจะเพิ่มความเสียหายพลังโจมตี และความเร็วการโจมตี ความเร็วการเคลื่อนที่นี่ เราจะเปภาพนายน้อยใช้ดาบนี้ก็น่าสนใจนะครับ นี่ artifact ก็ยังไม่มีให้เยอะมากนะ โอเคจะเล่นหลักๆอยู่4ตัวนี้นะครับ ก็คือ4หลัก4ตัวนี้ โอเค โอเคเวล40ไปละ3ตัว ก็ขอจบ part เพียงเท่านี้เลยนะกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีเรื่องอะไรสอบถามคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ก่อนนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ วู้ฮู้